น้องมาดูบทประยุกต์เรื่องอนุพันธ์ข้อนี้กับพี่เลยลูก แล้วพอน้องดูข้อนี้นะลูกแว็บแรกเราจะนึกว่าเป็นอะไรคะ เป็นฟิสิกส์ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆมันคือบทประยุกต์อนุพันธ์นะ ถามว่าทำยังไงใช่ไหมอ่ะอ่านโจทย์ก่อนลูก ข้อนี้โจทย์บอกอะไรครับ ข้อนี้โจทย์บอกลูกบอลถูกโยนขึ้นไปในอากาศจากพื้นดินด้วยความเร็วต้นเท่านี้ โดยที่ความสูงที่เวลาต่างๆนะครับ เป็นไปตามความสัมพันธ์นี้นะฮะ แล้วพอน้องเจอความสัมพันธ์นี้ปุ๊บน้องมองออกไหม ถ้าเกิดสมมติเราแทน t ด้วยศูนย์ h เป็นเท่าไหร่ลูก h เป็นศูนย์ใช่ไหมฉะนั้นที่วินาทีที่ศูนย์ตอนแรกเลย เราเริ่มโยนจากพื้นดินใช่ไหมฮะ ความสูงเป็นศูนย์แล้วพอน้องแทน t ด้วยหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมแทน t ด้วยหนึ่งน้องจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบลบห้าก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือสิบห้าแสดงว่าผ่านไปหนึ่งวินาทีเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ลูก สิบห้า เมตรนึกออกใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือสมการที่อธิบายความสูงที่เวลาใดๆนะครับ แล้วพอน้องได้สมการนี้เสร็จปุ๊บโจทย์ถามค่ะลูกข้อกอไก่โจทย์ถามหาความเร็วของลูกบอลนะครับ โจทย์ถามหาความเร็วของลูกบอลที่ t เท่ากับ หนึ่งจุดห้า วิว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ และแน่นอนที่สุดน้องจะหาว่าความเร็วของลูกบอลเป็นเท่าไหร่ ทุกคนต้องรู้นะลูกว่าความเร็วคืออะไรครับ ความเร็วก็คือระยะทางที่เปลี่ยนไปในหนึ่งวินาทีใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องจะหาความเร็วที่เวลาตัวนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องก็ต้องหาการเปลี่ยนแปลงของระยะทางต่อเวลานะครับที่ t เท่ากับ หนึ่งจุดห้า มันก็คือณโมเมนต์นั้นเลย ฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องใช้คืออะไรลูก น้องต้องใช้ diff เข้ามาช่วยนึกออกใช่ไหมคะ แล้วพอน้องตั้งสมการนี้ได้ปุ๊บเนี่ยน้องดูบนกระดานเลยลูก อ่า dh by dt นะครับ ทุกคน diff ได้ไหม diff ได้นะครับ เพราะโจทย์ให้มาแล้วนี่ว่า h คืออะไรลูก h คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นน้องก็เป็นไงจ๊ะ น้องเอาตัวนี้มาแทนใน h เลยนะครับ ฉะนั้น dh by dt ตัวนี้ก็คืออะไรลูก ตัวนี้มันก็คือ diff ยี่สิบ t ลบกับอะไรคะ ห้า t กำลังสองนึกออกใช่ไหม แล้วพอน้อง diff ปุ๊บ น้องก็โชว์ฝีมือ diff เลยค่ะ เอา diff เป็นไงลูก กระจายเข้าไปนะครับ แล้วพอเอา diff กระจายเข้าไปปุ๊บ อ่า diff ตัวแรกค่ะลูก diff ยี่สิบ t ได้เท่าไหร่คะ ได้ ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ พอ ยี่สิบ t ก็คือ ยี่สิบ t กำลังหนึ่งใช่ไหมหนึ่งตกลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ ในขณะที่ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff ห้า t กำลังสองน้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ สิบ t ใช่ไหมครับ สองตกลงมาห้าคูณสองเป็นสิบ เลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะครับฉะนั้นน้องเต้นทีค่ะลูกว่าความเร็วที่เวลาใดๆอ่าความเร็วที่เวลาใดๆก็คือสมการนี้ แล้วโจทย์ถามหาความเร็วที่ t เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะเล่น t อ่ะพี่มาเขียนตัวนี้กันว่าความเร็วที่ t เท่ากับ หนึ่งจุดห้า น้องก็แทน t ด้วย หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมลูก ฉะนั้นมันจะกลายเป็น ยี่สิบ ลบกับ สิบ คูณกับอะไรลูก หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วพอน้องคิดเลขปุ๊บ น้องตอบได้ทันทีว่า v ที่เวลานี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ ห้า เมตร per sec นะครับ จบ เนี่ยน้องก็ได้ข้อนี้เป็นคำตอบ ทันนะฮะ เสร็จแล้วถัดมาค่ะลูกข้อสอง ข้อสองเนี่ยฟิสิกส์จ๋าเลยเนาะ โจทย์ถามว่าลูกบอลจะขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ และแน่นอนที่สุดพอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุด พอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ทุกคนจำได้นะ ความเร็วต้องเป็นเท่าไหร่ลูก ความเร็วต้องเป็นศูนย์ จริงไหม ถ้าความเร็วไม่ใช่ศูนย์มันก็ไปต่อใช่ไหมครับ ฉะนั้นไปถึงจุดสูงสุดความเร็วต้องเป็นศูนย์นะครับ ฉะนั้นน้องจะหาว่าเนี่ยขึ้นไปที่จุดสูงสุดณเวลาใด น้องหาได้ไหม หาได้นะครับ อ่ะพี่มาเขียนตัวนี้กัน น้องหาได้ น้องก็หาจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์นึกออกใช่ไหมคะ ไอ้ตัวนี้คือจุดสูงสุด อ่ะพี่เขียนไว้ให้ตัวนี้คือจุดสูงสุดนะครับ ฉะนั้นน้องก็แทนค่าเลยค่ะ ความเร็วที่เราหาได้คือเท่าไหร่นะ ยี่สิบลบสิบที่นะครับ แล้วน้องจับตัวนี้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องคิดเลขปุ๊บ น้องจะเห็นทีว่าเนี่ยเวลาที่ถึงจุดสูงสุดก็คือเท่าไหร่ลูก ก็คือที่ t เท่ากับสองใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องรู้ว่า t เท่ากับสอง มันคือเวลาที่ถึงจุดสูงสุด แต่ข้อนี้โจทย์ถามว่าความสูงที่ไปได้สูงสุดเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูก อ่า เอา t เท่ากับสองตัวเนี้ยไปแทนในสมการอะไรคะ ไปแทนในสมการนี้ สมการความสูง ใช่ไหมฮะ เรารู้แล้วนี่ว่าความสูงที่เวลาใดๆเป็นเท่านี้ แล้วเรารู้แล้วว่ามันไปถึงจุดสูงสุดที่ t เท่ากับสอง ฉะนั้นน้องจะหาว่าจุดนั้นความสูงเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูก แทน t ด้วยสอง ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องแทน t ด้วยสองปุ๊บ อ่ะ พี่มาแทนตรงนี้แล้วกัน ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูก น้องจะได้ทันทีนะครับ เป็น h ที่ t เท่ากับสอง ตัวนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก ยี่สิบคูณสองนะครับ ลบกับอะไรคะ ห้าคูณสองกำลังสอง ใช่ไหม แล้วพอน้องคิดเลขมันก็คือเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบลบยี่สิบนะฮะ และสี่สิบลบยี่สิบก็คือกี่เมตรลูก ยี่สิบเมตรนะครับ ฉะนั้นน้องก็ตอบทันทีว่าลูกบอลจะขึ้นไปที่ระยะสูงสุดก็คือเท่าไหร่ลูก ยี่สิบเมตรนั่นเอง